เอ้า พวกนั้นแค่ยังอยู่เทิง
เขาไปถ่ายรูปตามเขาหอนเท่าเขาหอนลุ่มแล้ว
เออ บ่รถลงได้เลยได้นี่สบายนี่
โอ้โหคันขี่ขี่แต่ซูเปอร์กับรถทันได้
ครับผม เออ
ก็บ่ไหวดอกก็บ่ไหวขี่นำ
แต่ว่าตอนขึ้นเขาอีต้นรถเด้อมันมันมัน
แม่น
บ่อื้อเขาบ่ไหวขี่นำหรอกนี่
มันจะเป็นนะ บ่
บ่หารกัน
ไปที่ยาง
ขี่เออคันขี่ได้คันมันขึ้นมันเป็นยังเขาจะขึ้นได้
บ่ไหว
พอยานแต่บัดลูกออกมาแล้วว่าอีสัง ลูกรถหันนะแลนขึ้นมากดดำเบิดอะนะ
<laughs> ก็ย้านลูกมันสิเลียเหียนำติ
เห็นบ่คือรถหาอยู่เฮือนแต่นั่น
เออ
เขาเด็กมันใช้เขาเด็กกระพอนใช้เครื่องมาแต่สิจนบ่จื้อสีแล้วมันดำ
จน เออผู้เพิ่นเฮ็ดสองคนโอ้ตายแล้วว่ะ
แล้วว่า
ใส่อิหยังก็จนบ่เห็นรถเห็นแต่เครื่อง
โอ้บอกก็บอกเพิ่นเหรอ
เออ
บรรทุกยังไงบรรทุก
เออใส่อีหลีอีหลอเขาว่าบ่ให้มันเมื่อยแนวใด
ดีว่ามันยังใหม่นะฮะ
เออ
ถ้ามันเฒ่าแล้วจังเบิ่ง
เออ คือรถอยู่เรือนหั่น
ว่าตะกี้ เพิ่นใช้รถอยู่เฮือนเลยตะกี้ว่าท่านได้ออกรถพวกเจ้าหัน
แต่ก่อนมันจะบ่มีรถหั่น
เออ
มีแต่รถอันนี้นี่แหละ อีต้น
มันหันดำดำจนบ่จื้อ
ได้สิจื้อก็ได้จื้อรถนั่นเหรอ
ใส่แม่นสิใส่น้อยจนบ่มีหม้องใส่พู้น อันผู้เพิ่นใส่เครื่องน่ะ
เอามันแล้ววัดเดียวรถนะ
ลิปสติกนี่ซะมาปากแดงไว้ต่ออยู่
อ้าวสีแดง
บ่ได้แดงนะอื่นเลย
พอดีงาม
ทำไปกินเดือด <laughs> สรุปว่ามันออกแล้วนี่
โอ้ยธรรมชาติแม่นงามอีหลีเนาะ
อืม งามแท้อุ้ยขึ้นไปยืนตั้งงนหินอะไทยก็สิคักเว้ย
ไปไปไปขึ้นแห่งซ้ำสิขึ้นได้ <laughs> อีลาอี
กิน
เด็ก
เรือ
ตาย
น้อยเบิ่งนี่เด้อเด็กน้อยเด้อแล่นเลยอยู่หั่น
แม่น เบิ่งลูกหลานนี่เด้อ
เป็นจังซั่นเอาอันนี้
มันก็ ค่าขึ้นก็บ่เมื่อยปานใดดอก
บ่แม่นได้เพิ่นเพิ่นม่วนนะฮะ
ม่วนม่วน
บ่แม่นว่าอันนี้ได้เพิ่นม่วนนะฮะ
เออเพิ่นม่วนหั่นแหละฮักของห่วงเพิ่นหั่น
ตาย นี่มาถ่าย
มาเออมา
ตายแค่นี้
โอ้ยงามขนาดนี้
มามา
ตายแค่นี้
โอ้วิวงามขนาดเนาะบ้านเฮา
เอาบ่กล่องได้
กล้องได้ก็ได้กล้องอาทิตย์ก็ได้กล้องได้
กล่องกล่องเอื้อยนี่กล่องล่างบ่ดีเด้ทั้งกล่องนานโอ้ย
โอ้ยเนาะ
ถ้ามาขอขี้ลายนะมันต้องไปแต่งแอปอีก
บ่ <laughs> ปานนั้นพุ่นบ่
คันบ่แต่งมันบ่รอด
โอ้ยโอ้ยบ่ลงจำหันก็ได้ดอกยับมาพี่อีก
ฮะ
จะได้เพิ่นสิย้ายให้
โอ้ตาย
โอ้ยมันคือว่ามืดแท้เนาะ
มืดบ่
อะ โอ้ยเนี่ยมันห่มเนาะ
ตาตายผม
บ่มันห่มมันบ่เห็นหน้าเฮาหั่นน่ะ
ก็
หั่นเด้เห็นบ่มันเป็นจั่งซี้
เบื้องหน้าและเบื้องหลัง แม่นบ่
อืม
เออแสงมันบ่สะท้อนแต่มือก็ยังดำ
เออหั่นแหละ
โอ้ย
มันบ่มีแสง
นี่เขาก็เอานี่ติวะ
อืม อือ
มันมีหุ่มเฮาเขาก็เอานี่ ไว้ ถ่ายเอ้ยเอาไปเลย ซะมาว่าเป็นจังซั่น
ทานกาแฟเย็นๆนักธุรกิจเพิ่นมาปรึกษาหารือกัน
เนาะโอ้ยสมมวนแท้เด้
นี่เอาใจสีฟ้ามันเป็นต้นไม้นะอุ้ยสวยมาก สวยมาก ดูรามาเฮาแต่ว่าเฮาเนี่ยตาตานี่งาม
งามงาม
แต่ว่าคันเฮาสิถ่ายรูปนี่มันต้องใส่กล่องแบบเฮาอิหยังกล่องแบบเฮาเฮ็ดไลฟ์เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
เออ
มันแต่งอันนี้ได้โอ้โห
อืม
คักได้
โอ้ตาตัวอยู่เทิงนี้เนี่ยบ่เห็นตาเถอะโคตรต้องลงไปหลุมอีกฝั่งนั้นก็ลงได้คือกัน
นั่นแหละ
อ่าเฮาจะขี่รถไปอีกลงคอยหั่นมันจะอยู่ทางบ้านโคดเกี่ยวเลย
เนี่ยมันเป็นหิน
โอ้
เป็นเพจมากกับปูนะลูกมันโง่ห้าสิบล้านก็บูแล้ว
มันก็คือยิบยับยิบยับ
มันเป็นเพจแค่
นั่น
ในแบงค์พวก
อ่ามีคำอีกบ่นี่เสสิได้เอาใส่รถเมื่อแล้วบัดนี้
ยิบยับยิบยับ
ตัวนี้มันนี่นะคันแม่นเพชรนี่ฮะกับผู้สี่ห้าสิบล้านดูแล้วนี่
แม่น
นี่
เอาเมื่อ
แม่นบ่จักหันสุพรเอาเมื่อเบิ่งหั่น
ครับเอา บ่ฮู้แล้วขอเพิ่นเนาะ
เออขอขอเพิ่น
ขออนุญาต
อีหยัง
จะเป็นหินจะ
ลูกหลาน
ขอก้อนหินเพิ่นคือ
เป็นเพชร
อุ้ยหิน
อยู่เลยเนาะ
นี่นี่นี่ตัวนี้เด้เด้
ใส่เพชรเจ้าฮะ
มันยิบยับยิบยับเพิ่นว่าหั่น
นี่เด้เด้
เดี๋ยวมันสะท้อนหั่นเด้
โอ้
คือเดี๋ยวแล้วนี่
มันบ่แม่น
สกัดมาใส่แว่นจ้ะบ่
มันบ่แม่น
ส่งขึ้นคันบ่แม่น
เออ
มันบ่แม่นพ่อมันสิเป็นเพชรที่ไหนมันไปกวดกิน
<laughs> บ่เอาตัวเหลืองๆ
ปวดยันบ่ได้ฮอดแว่นวงหนึ่งแต่มันดีสกัด
โอ้ย
เด้เด้เด้โอ้น่าจะมันแก้วเพชรเฮาก็บ่ฮู้นะโซมันเพชร
แม่นแม่น
เพราะเฮาบ่จักเพชร
ขึ้นไปท้ายเทิงป่ะพ่อขึ้นไปท้ายเทิงป่ะเหยียบนี่ขึ้นไปน้อยเดียวหนึ่งได้วิว
มันก็คือเห็น
เอ้ย
คักได้หันจะยืนจังซี่นี่
หึ
อีหลีหินก้อนบางใหญ่ๆหนึ่ง
ตายใช่นี่มองนี่มองให้มันบ้างวิว
ขึ้นได้พ่อ อุ้ยบ่ได้บังพอดี
นี่นี่นี่ มาติมาถ่ายมอง
ปวดมาติมาเสื้อไปก่อนใหญ่พวกป้าจะเบิ่งหันจะขึ้นไปนั่งมูนก่อนใหญ่ค่ะ
โอ้ยอยู่นี่งามกว่าหามันสูงโพดย่าน
เอาบิน
พุ่นเพิ่นเบิ่งลูกพวกเจ้าขึ้นมาบ่ตายแล้ว
มาแม่อาทิตย์ขึ้นมา
เอาตะลุไอ้เท้าเอาตะลุไอ้เท้า
อ่าอ่านเนาะ
มวนนะคะบ้านหอดแล้วบ้านนี้หอดซ้ำนี่บ่
อ่ะเออช่วยอ่ะเออช่วยมาแล้วอยู่ลมโอ้เป็นลินอ่างมันโอ้
อ้าวพูดนะอมเลย
โอ้ย เลยซอตี
อ้าวจะขึ้นมาเนาะได้แล้วได้แล้ว
น่าน่ามาช่วยน่าน่าครับ
บอกมันบ่ขึ้นนะบ่ขึ้นนะ
จะไหนก่อน
บ่ขึ้นเนี่ยนี่ไอ้ไทยรูปนี่ไอ้ไทยรูป
ไม่ไทยฮูบอยู่นี่ตี
เอาพัดลูกมาข้างหน้าเอ้า
หันเท้าตีหันเท้าตีเออเฮละบอนก็ติดเกือบเหลือแถวนอเด้อมักแลนแท้เออเป็นวิวธรรมชาติอยู่บ้านเฮาเองเนาะงามงาม
เอาป่วยดึงเลยช่วย.